Gold Mindset หรือจิตวิทยาแห่งทองคำคือการเปรียบเปรยถึงการมีทัศนคติที่มีค่า แข็งแกร่ง และไม่เสื่อมสลายไปตามกาลเวลา เหมือนกับทองคำซึ่งเป็นแร่ธาตุที่ทนทานต่อการกัดกร่อน และเป็นที่ต้องการเสมอ นี่คือบทความที่จะช่วยให้คุณเข้าใจ และสร้าง Gold Mindset ให้เกิดขึ้นกับตัวเองครับ Gold Mindset เปลี่ยนทัศนคติให้ล้ำค่าและยั่งยืนดั่งทองคำ ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ความเก่งกาจเพียงอย่างเดียวอาจไม่พอ สิ่งที่จะแยกคนที่ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน ออกจากคนที่สำเร็จเพียงชั่วคราว คือสิ่งที่เรียกว่า Gold Mindset หรือกระบวนการทางความคิดที่ถูกหลอมจนบริสุทธิ์ และมีมูลค่าในตัวเอง หนึ่ง. ผ่านความร้อนเพื่อให้บริสุทธิ์ Resilience ทองคำจะบริสุทธิ์ได้ต้องผ่านการหลอมด้วยความร้อนสูง เช่นเดียวกับ Gold Mindset ที่มองว่าอุปสรรคคือเชื้อเพลิง คนที่มีแนวคิดนี้จะไม่หนีปัญหา แต่จะมองว่าวิกฤตคือโอกาสในการชำระล้างข้อผิดพลาด และขัดเกลาตัวเองให้เก่งขึ้น พวกเขารู้ว่าความเจ็บปวดคือส่วนหนึ่งของกระบวนการเติบโต สอง. มูลค่าที่คงทนไม่เสื่อมสลาย Intrinsic value ไม่ว่าทองคำจะอยู่ที่ไหน มูลค่าของมันก็ยังคงเดิม Gold Mindset คือการรู้จักคุณค่าของตัวเอง หรือ self worth โดยไม่อิงกับคำชมหรือคำวิจารณ์จากภายนอก เมื่อคุณรู้ว่าตัวเองมีดีอะไร และยึดมั่นในหลักการ หรือ principles คุณจะไม่หวั่นไหวต่อกระแสสังคม หรือความล้มเหลวเพียงชั่วคราว สาม. การปรับรูปทรง malleability ทองคำเป็นโลหะที่เหนียว และสามารถตีเป็นแผ่นบาง หรือแปรรูปเป็นรูปทรงต่างๆ ได้โดยไม่แตกหัก นี่คือลักษณะของ growth mindset ที่ผสมผสานกับความยืดหยุ่น หรือ flexibility คนที่มี Gold Mindset พร้อมจะเรียนรู้สิ่งใหม่ learn ละทิ้งสิ่งที่เคยรู้ unlearn และเรียนรู้ใหม่ relearn เพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป สี่. เปล่งประกายด้วยตัวเอง authenticity ทองคำมีความสว่างไสวเป็นเอกลักษณ์ การมี Gold Mindset หมายถึงการเป็นของจริงในสิ่งที่คุณทำ ไม่ใช่การเลียนแบบใคร ความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น จะสร้างความน่าเชื่อถือหรือ trust ซึ่งเป็นต้นทุนที่มีค่าที่สุดในการทำงานและการสร้างความสัมพันธ์ วิธีฝึกฝนเพื่อสร้าง Gold Mindset Stop complaining start refining เลิกบ่นเรื่องโชคชะตา แต่ให้ถามตัวเองว่า บทเรียนนี้กำลังสอนอะไรเรา Invest in yourself ลงทุนในความรู้และทักษะ เพราะความรู้คือสิ่งที่จะติดตัวคุณไปตลอดเหมือนเนื้อทอง Stay grounded แม้จะประสบความสำเร็จสูงแค่ไหน ให้รักษาความอ่อนน้อมถ่อมตน หรือ humble เหมือนทองคำที่มีน้ำหนักและมั่นคง Gold Mindset ไม่ใช่สิ่งที่ติดตัวมาแต่กำเนิด แต่เป็นสิ่งที่เกิดจากการเลือกที่จะมองโลก เลือกที่จะตอบโต้ต่อปัญหา และเลือกที่จะรักษาคุณค่าของตนเองไว้ในทุกสถานการณ์